คือในความคิดเราอะไหนๆก็ทำกล้องมาเพื่อชาว vlog แล้วอะเลนส์ kit ระยะ 28 มันไม่พอไง ฮัลโหล สวัสดีหมีจ๋า คลิปนี้นะฮะ เราจะมาพูดถึงกล้อง full frame ตัวเล็กตัวเล็กที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อไม่กี่วันก่อนนี่เองนะครับ ก็คือ Sony A7C ทีเนี้ยพอเปิดตัวปุ๊บ มันก็มีประเด็นไง ผู้คนเริ่มสับสนแล้วว่าฉันจะซื้อ A7C หรือ A73 ดี เพราะราคาไทยนะ body ของ A7C เนี่ยมันอยู่ที่ 62,000 ทอน 10 บาท ซึ่งราคาพอๆกับ A73 เลย แถมโปรบางร้าน A73 เนี่ยแอบถูกกว่า A7C ด้วย แล้ว 2 ตัวนี้นะครับ ถ้าให้พูดถึงสเปคแบบภาพรวมนะฮะ มันคือสเปคเดียวกันเลย สิ่งที่ต่างกันแบบชัดๆ เลยคือเรื่องของ body A7C เนี่ยจะไม่มีกระโหลกนะฮะ เล็กกว่าเบากว่า มีจอที่สามารถ flip กลับมาเซลฟี่ตัวเองได้ อันนี้คือเราชอบมากๆนะครับ Sony ควรทำจอแบบนี้ตั้งนานแล้ว แต่ A7C นะครับ ปุ่มก็โดนตัดไปเยอะเหมือนกัน ปุ่ม C1 C2 ไม่มี dial หน้าหาย จอยสติ๊กหาย EVF เล็กกว่า A73 แต่ความละเอียดเท่ากันนะ กลับมาที่คำถามตอนต้นเลยนะครับ คือเราจะซื้อตัวไหนดี A7C เนี่ยเรามองว่าเหมือนเขาทำมาเน้นพวกยูทูบเบอร์ vlogger content creator คนที่ถ่ายรูปเป็นงานอดิเรกหรือคนที่แบบว่ามี body กล้องอยู่แล้วแต่อยากเพิ่มอีก body หนึ่งสำหรับวันเบาๆนะ เพราะว่า A7C เนี่ยมันพกพาสะดวกเนาะตัวเล็กน้ำหนักเบา เดินถือ vlog ก็ไม่เป็นภาระ แล้วยังได้คุณภาพไฟล์ที่มันยังเป็น full frame อยู่ พูดง่ายๆเลยคือเอามาใช้งานแบบว่าไม่ได้จริงจังมากนะ แต่ถึงตรงนี้นะครับ เราก็อยากจะขอร้องทาง Sony นะ ช่วยออกเลนส์ wide zoom ตัวเล็กๆนะฮะ ไซส์พอๆกับ 28-60 kit ตัวใหม่หน่อยเถอะ คือในความคิดเราอะไหนๆก็ทำกล้องมาเพื่อชาว vlog แล้วอะเลนส์ kit ระยะ 28 มันไม่พอไง ถ้ามีเลนส์ซูม wide ระยะสัก 20 50 16 35 ตัวเล็กออกมา จะเป็น F ไหลก็ได้ มันจะช่วยส่งเสริมให้ A7C อ่ะเป็นกล้องอีกหนึ่งตัวที่น่าซื้อมาทำ vlog มากๆ อ่ะ ก็จบสำหรับ A7C ส่วน A73 เนี่ยเรามองว่าเหมาะกับคนที่ซื้อมารับงาน หรือคนที่แบบถ่ายรูปถ่ายวิดีโอจริงจัง คือ A73 เนี่ยเขาก็ให้ปุ่มมาครบๆนะ C1 C2 มี dial หน้ามี จอยสติ๊กมี ซึ่งตรงเนี้ยเรามองว่ามันเป็นตัวแปรสำคัญเลยนะ เพราะปุ่มพวกเนี้ยมันทำให้ใช้งานได้ flow กว่า A7C มากๆ ประโยชน์ของพวกปุ่ม C1 C2 เนี่ย อันนี้เราขอพูดในฐานะคนที่ใช้กล้อง A7R3 นะ ซึ่งมันมี body เดียวกับ A73 เนาะ ปุ่ม C1 C2 เนี่ย ถ้าเราเซตค่าดีๆนะ เวลาทำงานอ่ะ เราแทบจะไม่ต้องกดเข้าปุ่มฟังก์ชัน หรือปุ่มเมนูเลยด้วยซ้ำ ก็กดที่ปุ่ม C1 C2 เอานะ เวลาเราจะตั้งค่ากล้อง แล้วอีกอย่างนะครับ ถ้าคิดจะใช้เลนส์ GM บ้องใหญ่ๆ A73 อ่ะเหมาะกว่ามากๆนะครับ ด้วยขนาด grip ที่มันใหญ่กว่านะฮะทำให้จับถนัดมือกว่า แล้วมันได้ balance กว่า A7C อ่ะก็ขอสรุปแบบสั้นๆ ง่ายๆเลยนะ ถ้าเราต้องการหากล้องมาทำ vlog หรือมาเดินถ่ายรูปในวันเบาๆ แล้วอยากได้ความเป็น full frame อยู่ เราเลือก A7C แต่ถ้าต้องการหากล้องมาใช้งานจริงจัง ซื้อมารับงานเราเลือก A73 อ่ะสำหรับ EP นี้ก็ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าครับ บ๊ายบาย